ซ้อนได้ไหมคะ
ซ้อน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 
หรือว่าข้างหลังสองข้างหน้า
ซ้อนไหม
แล้วใครพูดก็ขยับเข้ามานะคะ
อย่าไกลไป
แล้วก็จะอยู่
โดนโดน
เดี๋ยวพี่ช่วย
ชิดกันไง
ขออนุญาต
โดนโดน เฮ้ยเราแยกกันไม่ได้นะ เออเราแยกกันไม่ได้นะ ของเขานะนี่
เข้าขอบโต๊ะ เข้าขอบโต๊ะเลยหันหน้าเข้าเลยหันหลังเข้าเลย
อย่าอย่า
หันหน้าแล้วกันเลย
อ่ะพี่ชิ
อ่ะพี่ข่าววันนี้เปิดตัวศิลปินใหม่
ความพิเศษที่เราจะได้เจอ LOVEiS ปีนี้คืออะไรคะ
ก็แน่นอนศิลปินใหม่นะครับทั้งสี่ท่านนะครับกี่ท่านวะหนึ่งสองสามสี่ทั้งสี่ท่านนะครับก็ ทุกคนก็มีผลงานมาระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่มา LOVEiS แน่นอนก็น่าจะมีสีสันใหม่ๆนะครับแล้วก็ ทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันคือสร้างความสุขให้กับแฟนๆนะครับก็หวังว่าแฟนๆของแต่ละคนก็จะได้พอมาอยู่ใน LOVEiS เนี่ยแน่นอนมันก็มีศิลปินท่านอื่นด้วยใช่ไหมฮะมันก็จะ cross กันไป cross กันมาอะไรเงี้ยเราก็จะรวมกันมันกว่าอะไรเงี้ยรวมกันสนุกกว่าอะไรเงี้ยนะก็หวังว่าจะเอ๊ะคุณคุณว่า ผมอุตส่าห์โปรโมทให้พวกคุณนั่นเนี่ย ก็น่าจะได้สีสันใหม่ๆนะครับแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะติดตามพวกเขาต่อไปครับ
แต่ละเบอร์นี้เขา มีความพิเศษยังไงบ้าง
อย่างโอบเนี่ยเห็นบอกว่าไปตื้อเขามาไปยื้อไปตื้อเขามายังไงคะพี่
กว่าเขาจะมา
ผมเลยอยากเปิดไลน์ให้พวกคุณอ่านจริงๆเลยว่าวันๆผมคุยอะไรกับคุณโอบเขาบ้างนะครับ คนอะไรมันจะง้องอนได้ทุกวันทุกวี่ ถึงว่านะครับเวลาเขาอยู่กับ
อ่า
เปิดตัวค่ายวันนี้เปิดตัวค่าย
อ๋ออ๋อเออเริ่มเริ่ม อ๋อผมผมเข้าใจท่านนั้นแล้วนะฮะว่าทำไม
พี่ชิกี่เดือนนะคะที่กับกับคุณโอมนิธิ
กว่าจะจีบคนนี้มาได้สำเร็จค่ะพี่
อันนี้อันพูดถึงจีบมาค่ายหรือว่าชีวิต
จีบ
คู่นะครับไม่ใช่อ๋ออ๋ออ๋อ
มาค่ายจีบมาจีบ
ค่ายค่ายทีมมาอยู่ค่าย
อ๋อโอเคโอเค
ก็นานเหมือนกันนะหลายเดือนหลายเป็นปีป่ะ
เกือบปีครับ
เออเกือบปีเกือบปีนะครับก็พยายามคุยกันมาตลอดนะครับก็สร้างความเอ่อเอ่อกระหายให้เขาด้วยนะครับเพราะว่าตลอดเวลาถ้าเกิดคนตาม ไอ จี เขานะครับหรือว่าตาม ไอ จี อีกคนนะฮะก็จะเห็นว่าผม
พูดชื่อได้ค่ะพี่
<laughs> ก็จะเห็นว่าผมก็จะส่งสตรอเบอรี่ส่งอะไรไปให้
รู้
ทางนู้นตลอดนะครับโดยที่ไม่ให้มันเลยนะครับ ก็บอกมันว่าถ้าอยากกินสตรอเบอรี่เมื่อไหร่ก็ให้มาที่ค่ายนะครับให้มาอยู่กับเรานะฮะเป็นไงฮะสตรอเบอรี่
พี่อะไรเห็นเห็นอะไรในตัวโอบ
ผมก็ยังไม่ได้กินนะทุกวันนี้ครับ
<laughs> เออ
ครับผม
ได้ได้ไปลูกหนึ่งได้ไปลูกหนึ่ง
เห็นอะไรในตัวโอบคะถึงได้แบบอยากอยากได้คนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในแง่การแสดงเราเราเก็บไว้ก่อนนะฮะในแง่ของการเป็นศิลปินเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นชัดมากๆของเขาก็คือ ความทะเยอทะยานความตั้งใจความมุ่งมั่นนะฮะแล้วก็สิ่งที่เราคอมมิตกันไว้เบื้องต้นเนี่ยว่าเราอยากให้ไปถึงจุดไหนเนี่ยมันแสดงออกถึงความถึงความกระหายของเขาอะนะครับในแง่ของศิลปินฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเขาจะมีความพยายามอย่างสูงสุดนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาจะ provide ให้กับแฟนๆได้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่แตกต่างจากที่ผ่านมานะครับแล้วก็ เขาร้องดีอยู่แล้วอะนะครับ
อ่า
แต่ว่าสไตล์ต่อไปที่จะเป็นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอติดตามชมกัน
งั้นขอถามโอบว่าทำไมตอนนั้นต้องคือแบบต้องตัว
แสดงว่า เล่นตัวต้องเล่น
อื
ต้องเล่นตัว
ตัวต้อง
ม
ผมไม่ได้เล่นตัวคือผมก็บอกเขาว่าผมยังทำอัลบั้มของตัวเองไม่เสร็จ
ให้ง้อ อ่า
ใช่ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเสร็จแล้วมาคุยกันเขาก็เลยแบบตีวงล้อมให้ผมเหลือแบบเล็กลงเล็กลงบีบผมเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนแบบมาถึงจุดที่ผมจะขยับไปไหนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็รัดคอผมเลยครับ
วิ
ใช่
ซึ่งตอนนั้นตอนที่เรา
วิธีวิธีบีบ วิธีบีบพี่จิ๊บใช้วิธีไหนเอ่ยในการตีวงล้อมเรา
พูดดีๆพูดให้ดี
ครับผม คือเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยศิลปินค่ายผมเนี่ยก็ดูก่อนว่าทีมงานของผมแบบมีแบบทีมงานพร้อมนะคุณไม่อยากจะเข้ามาอยู่ค่ายที่มีอะไรพร้อมขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเข้ามาทุกคนก็มีการแจกของแจกกันนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบว่าเออผมก็
เอาของมาล่อ
เราก็เลย
เออเอาของมาล่อ
เราก็เลยมาเพราะอยากได้ของ
ใช่ ใช่ครับผมล้อเล่นคือจริงๆแล้วผมก็อยากมาอยู่ค่ายเขาแหละก็คือรู้สึกว่าเราอยากจะเติบโตทางการเอ่อการเดินทางทางด้านการเป็นศิลปินครับผมใช่แล้วก็น่าจะอยู่กับผู้ที่มีประสบการณ์ น่าจะดีกว่า
ซึ่งตอนซึ่งตอนนั้นตอนที่คุณทำอัลบั้มเองตอนนั้นคุณก็
ใช่ครับ
เปิดเผยว่าคุณก็เจ็บตัวกับการที่ต้องลงทุนนู่นแล้วในเมื่อลง
ถูกครับอันเรื่องตอนนี้ให้เขาเป็นคนเจ็บตัวดีกว่าครับผมใช่ครับ
ไม่ใช่หมายถึงทำไมถึงแบบ ตอนนั้นก็ถ้าตกปากรับคำมันก็น่าจะแบบ
เร็วมาเร็วกว่านี้ไง
อุ้ย
อืม
ใช่แต่คือผมยังทำภารกิจของตัวเองไม่เสร็จครับก็คืออยากจะปิดอัลบั้มปิดแฟนมีตเอ่อให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทีมงาน LOVEiS หรือว่าทีมงาน Lido Connect ทุกทุกทุกคนก็มีส่วนช่วยที่ทำให้ผมแบบปิดเอ่อแฟนมีตได้สำเร็จอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อืม
อ่ะ
อ่ะซาร่า
ดูซาร่า
ซาร่าบ้างค่ะ
จริงๆบ้านใกล้เรือนเคียง
ใช่ทำไมถึงจีบมาอยู่ LOVEiS เลยอะคะจากที่เขาอยู่มาอยู่
ตามผมใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ก็เอ่อแน่นอนอยากเห็นลายเซ็นใหม่ๆของเขาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คิดว่าเขาก็ค่อยๆเติบโตใช่ไหมถึงจุดหนึ่งก็อาจจะแบบลองเปลี่ยนวิธีการลองเปลี่ยนแนวทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวังว่าเขาจะมีเอิ่มสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาให้แฟนๆของเขาได้ได้ได้สัมผัสกันอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ความ ความแตกต่างล่ะคะซาร่ากับการอยู่
ใช่ค่ะ
จากอยู่มาแล้วอยู่ที่
มาแล้วมาอยู่
คือเอ่อหนู เขาเรียกว่าไงอ่ะหนูเมื่อก่อนหน้านี้หนูอยู่มาเนาะแล้วมันเป็นเป็นค่ายที่แบบอบอุ่นมากแล้วก็เป็นทีมงานที่อบอุ่นมากแล้วก็ทีเนี้ยแต่มันเป็นเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆอะไรเงี้ยแต่พอเรามีโอกาสได้แบบรับโอกาสดีๆแบบว่า ค่ายใหญ่คือสำหรับล่า LOVEiS ถือเป็นค่ายใหญ่เนาะแล้วเราไม่เคยอยู่ค่ายใหญ่ๆวิธีการทำงานก็จะเปลี่ยนวิธีการอ่า คือมันมันน่าตื่นเต้นสำหรับล่ามากเพราะว่ามันคือค่ายใหญ่เท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่น่าสนุกมากๆแล้วก็ หนูก็อยากมีลายเซ็นใหม่ของตัวเองไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่า เอ่อซาร่าโซล่าแบบคือเรามีภาพจำประมาณหนึ่งเนาะกับกับซาร่าโซล่าแบบแบบเดิมเนาะแต่ว่ากับ LOVEiS ค่ะล่าอยาก อยาก ให้สร้างภาพใหม่ให้ทุกคนได้เห็นว่าล่าทำอะไรได้อีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับการเป็นศิลปิน
แล้วแล้วลายเซ็นใหม่เราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย
สีสันมันจะ
อ่า
อ่ะ
อืม
วางไว้หรือยัง
อื ม
อืม
หนูก็พยายามทำอยู่ในทุกๆวันนี้ค่ะเมื่อคืนก็เพิ่งไปทำทำเพลงมาก็อาจจะมีความ มีความเป็น real artist มากขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะฟังยากมากขึ้นหน่อยแต่อาจจะ หนูอยากเท่อะอยากทำดนตรีแล้วมันเท่อะไรประมาณนี้ค่ะก็ ก็ ประมาณนี้ค่ะแต่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามแน่นอน
แสดงว่าฟังยากแต่น่าติดตาม
ค่ะ
ซึ่งแฟนเพลงเก่าๆเขาก็จะอาจตั้งคำถามว่าเอ้ยความยากนั้นเขาจะเข้าถึงเหมือนตอนมาไหม
อัน เออ
หนูว่าจริงๆแล้วมัน ทุกวันนี้ มีความรู้สึกว่าทุกคนดูเปิดกว้างมากขึ้นนะแล้วก็ผู้ฟังเขาดูเปิดกว้างมากขึ้นรวมถึงแม้กระทั่ง แฟนคลับเราล่าคิดว่าเราทำอะไรออกมาเขาก็น่าจะ support ติดตามแน่นอนอยู่แล้วไม่ค่อยซีเรียสอะไร
อ่ะสองหนุ่ม
รูปขอบ
ค่ะพี่จิ๊บ สองหนุ่มนี้ ปิ๊งอะไรน้องคะ
ก็เอิ่ม
ไม่ปิ๊งเลยเหรอครับพี่
คิดทำไมคิดนานจังเลยครับ
มันเยอะมากคุณไม่สามารถเป็นเออ ก็นอกจากหน้าตาอันดูดีของเขาแล้วนะฮะก็ แน่นอนความสามารถทางดนตรีนะครับ Rooftop ก็ได้ยินมานานมากๆแล้วนะครับวันนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกันรู้สึกว่าเป็นเกียรตินะฮะแล้วก็ ชื่นชมเขามานานละนะครับหวังว่าการร่วมงานครั้งนี้เนี่ยจะทำให้วงการบันเทิงมันสนุกมากขึ้นนะฮะวงการศิลปินมันมันมีอะไรใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็เห็นความตั้งใจของเขาสองคนเนี่ยนะครับว่าเขามี แรงบันดาลใจเขามีเพลงนำเสนอเราเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็หวังว่าเพลงที่กำลังจะปล่อยต่อไปนี้เนี่ยของเขาสองคนเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นกระแสที่ดีได้นะครับ
พี่จิ๊บมีจับเขาเปลี่ยนตรงไหนบ้างไหมคะทั้งสองหนุ่มหรือว่าก็มาแบบ ยังยึดความเป็นตัวตนเขาอยู่
ไอ้ไอ้สองตัวนี้เปลี่ยนยากนะครับก็
นี่เป็นตัวเลยเหรอคะ
ไม่ใช่นิสัยนะ
เขาเขาเขามีความเป็นตัวตัวเองสูงนะฮะแน่นอนแต่ว่าแน่นอนก็อาจจะมีขยับบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับให้ fresh ขึ้นนะฮะให้
เพื่อพี่จี๊บขยับได้เสมอ
ครับครับครับ
ไปขยับรถก่อนเลย
ครับครับ
ออจอดขวางอยู่เหรอ
อยู่พวกนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับก็ก็มีความสุขดีแล้วก็เอ่อ เอ่อต้องใช้หัวคิดตลอดเวลาว่าจะตอบโต้พวกมันยังไงนะครับ อ่าเธอมาตอบไหม
คำถามคืออะไรนะครับ
คือเหมือนเหมือนเราก็ ย้ายค่ายมาใช้คำว่าย้ายค่ายแล้วกันย้ายค่ายมาทำไมถึงตัดสินใจ
โอ้ก็เราเห็นอย่างที่ซาร่าพูดเลยครับเราเห็น LOVEiS เป็นค่ายใหญ่ครับเราเห็น LOVEiS เป็นค่ายใหญ่แล้วก็เป็นจักรวาลมาเวลเหมือนที่พี่พี่โก้พูดไปเลยเราก็อยากจะ ลองแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ดูบ้างนะครับอยากมาอยู่ที่บ้านที่เราก็มองแล้วเห็นแล้วแบบว่าโหมันน่าสนุกจังเลยอ่ะมันมีอะไรให้ทำเต็มไปหมดเลยทีมงานก็เก่งมากเลยครับก็เลย ถ้าแค่ผมแค่แบบพี่จี๊บบอกว่า ยังไงล่ะแค่นี้ผมก็ ขอไปอยู่ด้วยครับ ใช่ไหมพี่โก้
ใช่เลยครับ ทุกอย่างอย่างที่บอกถูกต้องไปหมดเลยครับ
นอนพอปะเนี่ยนอนพอไหม
กี่โมงแล้ว
ว่าละ ขอโทษนะครับไม่มีสาระเลยครับขอโทษครับ
ซึ่ง เราไม่ได้ค่ายเดิมก็คุยกันโอเคเหมือนกัน
ความรู้สึกกับค่ายเดิมเหมือน ผมไม่เคยแต่งงานเนาะไม่เคยไม่เคยมีลูกมาก่อน แต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ สิบสอง ปีกับกับที่นู่นมันมันเป็นความรู้สึกประมาณนั้นเลยนะครับ กับกับที่ค่ายเดิม
เหมือนเคยมีลูกกับที่นั่นก็คือเพลงใช่ไหม
ใช่
ก็คือเพลง
นายเข้าใจเรานายเข้าใจเรา
แล้วนี่คือไงมีเมียใหม่หรือยังไง
อันนี้เมียใหม่เหรอ
เฮ้ยผมว่าไม่อยากเทียบแบบนี้แล้วไปอย่างอื่นดีกว่าแต่จริงๆครับก็เป็นความรู้สึกที่มันสัมพันธ์ลึกซึ้งขนาดนั้น แล้วก็แม้ว่าความสัมพันธ์มันจะจบไปโอ้โหเฮ้ยไม่เคยตอบเอ่อเรื่องราวความรักได้ลึกซึ้งขนาดนี้เลยนะเนี่ย เอ่อก็รู้สึกว่า มันจบไปแต่ว่าเราก็สวยงามครับ เหมือนเพลงของโอบครับ ตอนจบที่สวยงามครับ
โอ้เป็นไง
อะไรวะเนี่ย
ผมยังเหม่อเลย
อ่ะน้องเรนนี่
อ่ะพี่จิ๊บมาฝั่งนี้ค่ะ
เอามาฝั่งนี้ก็เหรอโอเค
อ่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวใหม่
เป็นไงบ้าง
อ๋อมีคำถามเอาถามเพิ่มได้
อ๋อไม่เป็นไรแล้วครับ
โอเคก็เอิ่มลูกสาวใหม่ อี <laughs> กสี่ท่านนะครับ ก็เอ่อดีใจมากๆที่น้องๆที่น้องๆตกปากรับคำนะครับมาอยู่ด้วยเอ่อ ไม่ได้ขอเฉพาะสี่ท่านนะครับ ก็ต้องไปขอถึงพ่อคุณแม่เขานะฮะแล้วก็แล้วก็รับปากว่าเรื่องการดูแลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเอิ่มสี่คนมี เขาเรียกอะไรอ่ะมีความมีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็มีบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน จริง ๆ แล้วแตกต่างกันนะฮะแต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีอีกสีหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าสี่คนเนี้ยเอ่อน่าจะเป็นความหวังของ LOVEiS ได้นะครับ อีกอีกไม่นานอีกไม่นานเกินรอ
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์หรือว่าเรียกเป็นยังไง
จริงๆจริงๆ ตอนนี้เรียกเป็นเด็กฝึกนะฮะอืม ให้มาฝึกร่วมกันนะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สนิทกันรู้จักกัน แต่พอโตเอ่อพอจะปล่อยผลงานเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเขาจะปล่อยยังไงจะปล่อยเดี่ยวปล่อยกลุ่ม
แสดงว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นทั้งสี่คนอาจจะต้อง
อ่ายังยัง
แยกไปยังไง
ใช่ฮะใช่คือเหมือนรุ่นพิกซี่สมัยก่อนนะฮะพิกซี่ก็ไม่ได้ซ้อมแค่สามคนพิกซี่ก็ซ้อมกับหลายๆคนเยอะๆมากๆอะไรเงี้ยนะครับทั้งในค่ายเดียวกันทั้งค่ายอื่นๆของเราอะไรเงี้ยแล้วพอโตขึ้นพอเขาเริ่มทำงานเขาก็จะแยกกันไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอทำงานไปเอ่อไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนพอมารู้จักกันอ่ะมันก็จะเป็นพี่น้องอ่ะมันช่วยกันอะไรเงี้ยอ่ะคนนี้ปล่อยเพลงคนนี้ช่วยแชร์คนนี้อ่าช่วยไป cover อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเราก็หวังว่าทั้งสี่คนเป็นอย่างนี้นะครับ
ระยะเวลาที่วางไว้อะค่ะน้องๆน่าจะได้เห็นน่าจะได้เห็นผลงานน้องๆเมื่อไหร่
น่าจะน่าจะไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับพูดเล่นพูดเล่น
นานไปพี่จิ๊บนานไปหน่อยนึง
พูดเล่นพูดเล่น
อ๋อไปถึงเขาสิบแปดปีก่อน
ทุกคนทุกคนสิบห้าสิบหก
เออพูดเล่นพูดเล่นตอนนี้
สิบแปดปีพอดีใช่ไหมครับ
เออก็ก็หวังว่าหวังว่าจะเอ่อเร็วที่สุดเท่าเท่าที่เท่าที่เราจะทำได้เพราะรู้สึกว่าเราเสียดาย energy เขาอะไรเงี้ยเราอยากได้ energy เด็ก ๆ แบบเนี้ยนะครับที่ออกไป ออกไปสู่เอ่อสาธารณชนอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งแต่ละคนจะต้องมีสิ่งที่พี่พี่จิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ย
เขามี
เราวางไว้ยังไง
ของเขามี
เอิ่ม แตกต่างกันนะครับบางคนก็อย่างที่น้องๆเขาให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าบางคนก็ถนัดเรื่องร้องบางคนถนัดเรื่องเต้นบางคนถนัดเรื่อง perform อย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องปูพื้นฐานนะครับทั้งสี่ท่านเนี่ยให้ให้ให้ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าอย่างวันนี้เรื่องการฝึกเนี่ยเราก็ไปขอร้องทีม Lit Entertainment นะครับ ให้มาช่วยดูแลเรื่องการฝึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งไปฝึกส่งไปทำทุกอย่างแล้วก็ report กลับมาว่าตอนนี้น้องๆถึงแต่ละคนถึงไหนแล้ว ใครพร้อมมากที่สุดใครอะไรยังไงมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อ่ะอย่างขอถามพี่ยา
อ่ามาลูก
อ่าเริ่มกลางลูก
จะได้ได้ยิน
น้องสี่สาวเลย
สี่สาวเลยลูก
มาลูก
เมื่อกี้พี่จี๊บบอกว่าเราเป็นความหวังของ LOVEiS กดดันไหมพอฟัง
เราแบกความหวังนะลูก
ต้องแบบคนลุก
ก็กดดันนิดไม่ไม่กดดันเลยเพราะว่าก็เราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับการฝึก
ก็สนุกจริงๆก็สนุกมากเพราะว่าก็ได้ซ้อมกับเพื่อนๆก็ไม่เหงาดี
อ่ะสี่สาวฝึกหนักขนาดไหนบ้างคะฝึกขนาดไหน
ทีละคนก็ได้ลูกจันเจ้า
ก็มีฝึกเต้นแล้วก็มีฝึกร้องค่ะควบคู่กันไปก็ จะอาจจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแบบหมายถึงว่าระดับการฝึกอาจจะเข้มข้นเรื่อยๆค่ะใช่
พ่อดุไหมคะ
ไม่ดุค่ะพี่
พี่ชายดุไหมคะ
พี่จิ๊บใจดีมากเหมือนพ่อคนที่สองเลยคือน่ารักมากใช่
ก็จริงๆแล้วเขาฝึกแบบ มีเงื่อนไขนิดหน่อยเพราะว่าเรายังตั้งยังเรายังตั้งหลักว่าเรื่องเรียนสำคัญที่สุดอยู่สำหรับทั้งสี่คนนะครับงั้นเนี่ยเวลาเรียนของแต่ละคนก็อาจจะ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันมีบางคนเรียนภาคภาษาอังกฤษมีบางคนเรียนโรงเรียนประจำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหาเวลาในการฝึกค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ก็น้องๆก็พยายามมากๆให้เวลาเราเยอะมากๆอะไรเงี้ยเท่าที่เราจะทำได้เนาะ อ่ะต่อต่อ
ฝึกหนักไหมคะเป็นไงบ้าง
ฝึกไม่หนักค่ะสนุกมากค่ะเพราะว่ามีเพื่อนๆเยอะเลย <laughs> แล้วก็มีคนไปกินข้าวด้วยทุกเย็นก็คือจันเจ้าค่ะ <laughs> เพราะหนูเหงามากปกติหนูอยู่คนเดียวหนูก็จะ alone ใช่ไหมในหนู extrovert หนูมีเพื่อนละหนูมีเพื่อนเยอะเลยใช่
extrovert extrovert
ไม่ไม่หนักค่ะก็พี่จี๊บพยายามเลี่ยงช่วงวันธรรมดาให้ให้ไปฝึกเสาร์อาทิตย์แทน
ฝากแฟนๆหน่อยลูก
ให้เราติดตามผลงานของหนู
ลียาฝาก
ลียาก็ได้ค่ะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ให้พี่ๆได้รับชม
ยังเขินอยู่ยังเขินอยู่
ใจด้วยวันนี้ คุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจด้วย
อ๋อใช่
หรือว่าตื่นเต้นกว่าเดิม
รู้สึกปกติเลยค่ะเพราะว่าปกติก็ร้องเต้นให้ดู
อ่ะพี่จิ๊บฝาก
ฝาก
ฝากนี่เลยผลงานของน้องทั้งหมด
กลับเข้ามาเข้าเฟรมค่ะ
โอเคอ่ะกลับเข้าเฟรม
กลับเข้ามาเข้าเฟรม
ก็ ฝากนะครับเอ่อแฟนๆนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเอ่อเราตั้งใจทุกงานอยู่แล้วนะครับตั้งใจทุกผลงานอยู่แล้ว เอ่อทั้งทั้งสี่ท่านที่เป็นศิลปินใหม่เนี่ยก็เขามีความมีความตั้งใจมีความกระหายที่จะที่จะเซิร์ฟ แฟนๆนะครับเราหวังว่าการที่เขามาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับแล้วก็เราหวังว่าจะทำให้แฟนๆทุกคนมีความสุขมากขึ้นนะครับส่วนทั้งสี่เด็กๆจิ๋วๆทั้งสี่คนนะครับผมชอบเรียกเขาว่าแก๊งลูกเป็ดนะครับก็ แน่นอนเด็กๆสี่คนนี้มีมีทักษะบางอย่างนะครับมีความน่าสนใจบางอย่างเดี๋ยวจะค่อยๆเปิดเผยออกมานะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะตามเชียร์ทั้งสี่ท่านด้วยนะครับแล้วก็ไม่เฉพาะทั้งแปดท่านนี้นะฮะศิลปินทุกคนทุกชีวิตในบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็น LOVEiS หรือว่าจะเป็นค่ายย่อยๆของเราทั้งทุกค่ายเนี่ยแน่นอนเรามีความมีความอยากจะสร้างผลงานนะครับสร้างศิลปะขึ้นมานะครับในแง่ของของดนตรีก็ฝากทุกคนนะครับให้ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ